สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับ มีสินค้าราคาเบาๆนะครับ มานำเสนอให้นะครับ ท่านใดที่มองหาเครื่องที่ไม่แพงกำลังแรงม้าไม่สูงมากนะครับสำหรับเกี่ยวกับงานสวนงานไร่นะครับ หรืองานที่ไม่หนักมากจนเกินไปนะครับ วันนี้เรามีนำเสนอที่คูโบต้า อี ที เจ็ดแรงม้านะครับเจ็ดแรงม้านะครับ ก็เครื่องยังสตาร์ทติดง่ายนะครับ แต่เราจะขายกันตามสภาพนะครับ ขายกันตามสภาพที่เห็นนะครับเผื่อท่านใดเงินน้อยนะครับ หรือไม่ต้องการใช้เครื่องกำลังสูงมาก หรือไม่อยากจะลงทุนให้มากเกินไปในชั่วโมงนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เราขายกันที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เท่านั้นไม่พอนะครับ เท่านั้นไม่พอ ถ้าท่านมารับที่หน้าร้านจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ รับส่วนลดค่าน้ำมันไปเลยนะครับ ทันทีห้าร้อยบาทนะครับ รับส่วนลดค่าน้ำมันไปทันทีห้าร้อยบาทนะฮะ แต่ถ้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกเดินทางนะครับ ในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเนี่ยนะฮะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเนี่ยเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ เพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท จัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านทุกท่านนะครับ ก็ต้องเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทนะครับผม ก็อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีทั่วไทยนะครับ แปดพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีทั่วไทย แต่ในขณะนี้นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ผมยืนยันสภาพไว้ก่อนนะครับ ภายในอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุยกันตามตรงเลยนะครับ ภายในอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากท่านนำไปสูบน้ำนะครับ ท่อพญานาคหน้าสี่หน้าห้าก็สบายนะครับ ไถไร่เพื่อจะปลูกผักปลูกพริกปลูกอะไรก็แล้วแต่ก็ไหวนะครับ หรือจะไปเกี่ยวกับงานที่ใช้งานประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง ไม่ได้ใช้งานหนักมากนะครับ ใช้ปั่นปั๊มฉีดยาก็ไหวนะครับ ก็ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทที่ผมตั้งไว้นะครับ ส่วนถ้าใดจะจัดส่งทั่วไทยก็เพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ ตามนี้นะครับเดี๋ยวผมติดเสียงให้ฟังแล้วก็เบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งให้นะครับ เบอร์โทรเราก็ ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปด นะครับ คูโบต้าแท้นะครับ แต่วันนี้เราจัดโปรราคาเบาๆ เผื่อท่านใดรับไหวนะครับ ถ้ารับไม่ไหวผมก็จะฟิตภายในก็จะขายอีกราคาหนึ่งนะครับ ฟิตภายในขั้นต่ำก็ต้องมี สี่ห้าพัน บาท เช็คภายในนะครับ แต่ตอนนี้เราขายกันแบบนี้ไปก่อนเผื่อเอาไปใช้กันงานไม่แรงมากไม่หนักมากนะครับ งานเบาๆวันละหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง ตัวนี้ก็สามารถไหวนะครับผม เดี๋ยวติดให้ฟังครับ ปั๊มมือฉีดก็ยังพอได้นะครับ น้ำมันเครื่องขึ้นปกตินะครับ นี่นะฮะ อ่าเดี๋ยวเร่งให้ดูครับ เนี่ยนะครับก็รับชมเครื่องตามสภาพกันบ้างนะครับเดี๋ยวจะว่าทางร้านเรามีแต่เครื่องแพงๆนะครับเรามีเครื่องราคาเบาๆให้ดูกันนะครับ ปั่นปั๊มเล็กๆนะครับขึ้นงานผักงานสวนนะครับปั่นปั๊มฉีดยาไว้สำหรับพวกในไร่นะครับก็สบายๆครับผมตัวนี้นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นมารับหน้าร้านมีส่วนลดอีกนะครับจัดส่งได้ทั่วไทยราคา เจ็ดพันเก้าร้อย มีอยู่จริงทรัพย์โสภณเจริญยนต์สวัสดีครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ที่หน้ากระดานนะครับสวัสดีครับ